เดี๋ยวเราไปไหนกันเนี่ย
ไปให้อาหารปลาสลิด
นะบางคนไม่เคยรู้นะว่าการให้อาหารปลาสลิดเป็นไงเนาะ อาหารมาดิ <laughs> แล้วเราก็ถึงแล้วนะเดี๋ยวเราไปยกอาหารนี่ว่ายกอาหารใส่เรือแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกผมใส่ยังไงเลี้ยงยังไงกัน
หลอกไอ้เหี้ยดำมาหลอกให้มาด้วยนี่อาหารเนี่ย
<laughs> อาหารนี้แหละอาหารตรงนี้แหละโอเคไปเดี๋ยวไปยกอาหารกันไป
นี่ลงนี่อ่ะ
ลงนี้เลยลงเรือนี่เลยเนี่ย
เนี่ยวิธีแกะไอเนี่ยแกะยากนะที่มันอยู่ตามกระสอบข้าวสารแกะยังไงไหนบอก
เราต้องดึงนี่
ดึงสายไหนไปสายไหนก่อน
เรามันจะมีสองเส้นเส้นแดงกับเส้นเส้นดำกับเส้นขาว
ต้องดึงอันไหนก่อน
เส้นในเมื่อเส้นขาวมันอยู่ในนี้ใช่ไหมเราดึงเส้นนี้ออกเหมือนปลดรหัสอ่ะเหมือนปลดรหัส
อ๋อไอ้อันนี้ไม่มีคนรู้นะเนี่ย
ไม่มีคนรู้นี่อ่ะดึงมาแล้วนี่
ตามข้าวสารส่วนใหญ่ก็มีตัดอย่างเดียวเลย
นะแล้วเราก็ดึงเนี่ยปึ๊ก
อ๋อ
อันนี้เราสังเกตที่นะนี่เราจะมีตักอาหารนี่เราจะใส่นี่ยอจำพวกนี้ นี่
อ๋อ ใส่ยอแค่นั้นนะกระบวยเดียว
แต่กระบอกเดียวก็พอว่าอันนี้ปลามันยังเล็กอยู่ไงถ้าปลาใหญ่มันจะกินเยอะมากเลยครับ
ยอ ยอมากๆก็ไม่ได้นะเขิน
ครับเราก็โยนใส่
ยอ
ข้างล่างนี่ผมจะอธิบายเห็นภาพเลยนะจะปักเสาสี่มุมครับแล้วก็ขึงด้วยผ้าเขียวเป็นสี่มุมเป็นเอาง่ายเหมือนเปอ่ะ
สแลนเขียวอะนะ
สแลนเขียว
ที่เขาทำกระชังอะเหรอ
ใช่แล้วเราทำให้เหมือนเปแล้วเราก็ทำเป็นระยะห่างไว้
เป๊ะเหมือน
พอได้เราก็ใส่เข้าไปมันอาหารจะไปกองอยู่ที่ใต้เปฮะเป็นเปพอดี
เป็นเปอะไรเปยวนเปยวนได้ไหม
ไปยวน ยวนยาเหลยวนยาเหลใจว่าเวไม่รู้จะเฮไปหาใครเราก็ใส่ไปอย่างนี้นี่
ดู บรรยากาศ
แต่ตรงกลางเลยนะตรงกลางระหว่างสี่มุมเลยนะจะ โฟทูเฟเอสมากเลยครับอันนี้เรามันไม่เห็นสี่มุมอะ บางอัน หลักอาหารมันลอยใช่ไหมหลักอาหารมันจมใช่ไหมเราก็ผูกขวดไว้ ขวดนี้เราสามารถมารีไซเคิลได้นะ ทำแบบให้มันลอยอะครับ
นี่ใส่
เราจะได้เห็นรากไง
หลักปักขี้เลนไหมไม้หลักปักขี้เลนไม่ปักใช่ไหม
ก็ใส่ตรงกลาง เนี่ย ใช่แล้วก็ใส่ตรงกลาง
นี่แหละนี่สายอะไรเห็นทุกคนเห็นสายไหมสายจับสายเนี่ยจับสาย
เห็นไหมในกล้องเห็นไหม เอ็นครับเอาไว้กันนกอะเวลานกลงเงี้ย
แล้วหญ้านั่นเอาไว้ทำอะไรในบ่อ
เอาไว้ตอนนี้ปลาเล็กครับให้มันหลบร้อน
อ๋อก็คือไม่ตัดใช่ไหม
ไม่ตัดให้มันหลบร้อนไงปลาเล็กมันจะเข้าไปอยู่ในหญ้าเพราะว่ามันร้อนมันไงแล้วก็อีกอย่างหนีนกหนีอะไรได้ด้วย
แล้วหลังจากนั้นนะเราก็ปล่อยให้มันรกอยู่อย่างเงี้ยเหรอใน
เดี๋ยวมันก็ตายไปเอง
ไอ้ต้นหญ้าเนี่ยนะ
มันก็ตายไปเองน้ำท่วมวิทน้ำเข้าเรื่อยๆน้ำก็ท่วมน้ำก็ท่วมมันก็
ตาย
ตาย
อ๋อ
เดี๋ยวเราดูนะว่าเราใส่เสร็จหลังจากนั้นเราดูว่าเนี่ยดูปลาเริ่มเข้าหลักแล้วเห็นไหม
เห็นไหมตามขวดที่มันตุบๆอยู่เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวเขา
นู่นแต่ว่าได้ยินแต่เสียงมันตอดเนี่ยยุบยับยุบยับอยู่
เนี่ยปลามันรู้นะก็เหมือนเราชามมันอยู่ตรงไหนมันก็มากินนะ ก็ง่ายๆเหมือนเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแหละ
นี่สองกระสอบเป็นเท่าไหร่เนี่ยไอ้กิโล
สองกระสอบนี้40 โลครับ
กระสอบละ20
สอบละ20 40 โลตกลูกละ400 กว่าบาท
ให้กี่วัน
ให้ทุกวัน
ทุกวันเช้าเย็นเหรอ
ทุกวันทุกวันไม่เช้าเย็นนะผมส่วนมากผมจะให้เช้า
อ๋อให้เช้า ถ้าเช้าไม่ให้ก็มาเย็นคือให้มื้อละรอบ
ใช่มื้อละรอบพอเดี๋ยวเราดู
วัน ละรอบดิไม่ใช่มื้อละรอบ
ละรอบแหละมื้อละรอบวันละรอบเหมือนกันไหมล่ะ
มื้อละรอบรอบละมื้อได้ไหม
ได้ได้ ก็วันละมื้อวันละมื้อก็พอแล้ว
ตีว่านั่งเรือเที่ยวกันนะนั่งเรือในคลอง
นึกว่าล่องเรือหารักแล้วกันเดี๋ยวเราดูนะเดี๋ยวเราคอยดูว่ามันจะเข้าหลักแบบไหนมาแล้วมันได้กินอาหารมาเลย
หมดไหม
ฮะ
อาหารนี้หมดไหม
หมดนะ หมดนะ อ่ะฮะ วันนี้ครับทำไปเรื่อยๆถ้าเป็นบ่อใหญ่ก็เราจะไม่ท่อ บ่อใหญ่เราใช้เรือเครื่องอย่างบ่อผมอะใช้เรือเครื่อง อย่างนั้นกินเวลานานครับแล้วเราหลายบ่อเงี้ย มันก็ต้อง
ใช้เรือเครื่องก็ขับไปเรื่อยนะ
ขับไปเรื่อยมือขับมีมือตัก
อ่ะแล้วมันไม่ฟันตัวปลาเหรอหรือไม่อ่ะ
ไม่หรอกเพราะว่าปลามันก็รู้อะไรมามันได้ยินเสียงอะไรมันก็ไอ้นี่แล้วหนอนเข้าแล้วเห็นไหมเข้าที่ดักเห็นไหม
ยังไม่เห็นมีอะไรตุบตับตุบตับสักอันแต่ข้างนู้นน่ะมาอยู่
อ๋อ เออน่ะ
นี่มึงเข้าผ้าเข้าเปไปเลยนะเนี่ย
<laughs> หลบไม่ทัน
ท่าไหนมันเริ่มมีวอร์ดบ้างไหมปลาสลิด
วอด
ไอ้นี่มันไอ้ศัตรูพืชไอ้ศัตรูของปลานี่มันคืออะไรมั่งนกอะไรอะนกกระยางเงี้ยเหรอ
น กกระยางนกกาน้ำครับนกกอกนกกวัก
นกอะไรอะ
นกไอ้กอกนกไอ้ควักกระยางข้าวอะไรพวกเนี้ย
อ๋อกาน้ำเป็ดน้ำ
แต่ นั่นแหละศัตรูของมันเลย
เป็ดน้ำนี่อร่อยไหมเขากินกันไหมว่าเป็ดน้ำ
กิน
เออตัวเหมือนเป็ดอะนะเออทุกคนใครเคยเห็นบ้างไหมนกเป็ดน้ำลองคอมเมนต์ให้ดูที
แล้วก็เสร็จแล้วแถวสุดท้ายจบ
โหเนี่ยอาหารยังเหลือบานเลยนะเนี่ย บานเบียงเลยแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเปลืองใช่ไหมเพราะว่ามันยังไอ้ลูกมันก็มากินไอ้พวกเศษหญ้าเนี่ยนะ
ใช่
เออระบบธรรมชาตินะ
ธรรมชาติต้องมีธรรมชาติด้วย
แล้วเดี๋ยวมันมีให้อาหารอะไรอีกนะที่มันเป็นกากถั่วอีกใช่ปะ
กากถั่วมีอีกกากถั่วปลานิลครับ ปลานิล
อ๋อกากถั่วยังที่นี่ยังไม่ให้ใช่ไหม
ยังไม่ให้ครับ เดี๋ยวเราปลานิลก่อน
นี่ เห็นไหมมันนังตุบตับได้ไหนไหม
อ่ะฮะจับเต้นแล้วมะน้ำเต้นแล้วหิวแล้วเนี่ยหิวแล้ว
มันโทรมาบอกนะให้รีบมาให้มันทีนะ พูดถึงบรรยากาศแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ
นะบ้านเรานะ
บรรยากาศโอเค
ชนบทบ้านนอก อยู่ในเมืองกรุงก็โห เนี่ย PM 2.5อะไรพวกเนี้ย
ถ้าพันนี้มันดูธรรมชาติเนี่ยแล้วโรงงานไม่มีนะดูนะครับ บรรยากาศรอบนอกดูอะมีแต่ ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็มะพร้าวอ่ะบ้านแพ้วอ่ะ
มือ
บ้านแพ้วโอ้บ้านแพ้วก็มะพร้าวทั้งนั้น
มะพร้าวปลาลิดขึ้นชื่อของดีบ้านแพ้ว
มะพร้าวปลาสลิดอะไรของบ้านแพ้ว นี่คืออะไรรังอ่ะ
วอร์ดไข่เอาง่ายๆคือไข่ปลาสลิดครับเนี่ย ไข่ปลาสลิดเนี่ยที่พร้อมจะเกิดนี่อย่างนี้เลย
อ๋อมันตั้งมันทำเหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนพวกปลาตระกูลเดียวกันพวกปลากระดีปลากัด
ใช่ ปลากระดีปลากัด
นะ
เนี่ยมันจะเกาะวอร์ดอย่างนี้เลยเนี่ยมันจะเกาะวอร์ดมันจะอยู่ในหญ้าเกาะวอร์ดเนี่ยเห็นไหม
อ๋อแล้วเรามา
เนี่ยเพียบเลยเนี่ย
แล้วเรามาทำอย่างงี้มันไม่ทำให้วอดมันเสียแล้วมันจะไม่นี่เหรอวะ
เรา
มันจะทิ้งรังไหม
ไม่สนใจอะไรนี่เราปล่อยตัวปลาไปแล้วจะแตกก็แตกก่อนถ้าไม่แตกก็กลายเป็นปลาชุดสองปลาเล็กไป
อ๋อ
นี่แหละครับไข่ปลา
ไอปลาสลิดถ้าว่ากินมากๆนี้น้ำมันออกตูดใช่ไหม
ใช่ใช่มันโอตะปะโอมันอะไรวะโออะไรวะ
น้ำมันโอเมก้า 3อันนี้น่าจะ10นะเฮียน้ำมันออกตูดถึงขนาดนี้
โอเมก้า มันเอาตูด เห็นไหมมันจะเข้าหลักนะ อันนู้นอ่ะนูเข้าหลัก
นี่พอเราพายเรือมามันไม่นี่
แต่อาหารแล้วมันจะเข้าหลัก แตกเข้าหลักไป กินอาหาร
บรรยากาศดีนะนี่ถ้ามีไอ้กระท่อมกลางนานี่ work เลยนะกลางบ่อนี่นะ
ถือว่า
ทางเดินเป็นบรรยากาศร้านขายอาหารเนี่ยอันนี้คืออาหารมันใช่ไหม
อันนี้คือรังนก
อ๋อรังนกไอ้นกเป็ดน้ำเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่เนี่ยมันจะเข้าตามหลัก
เห็นไหมตามขวดที่มันตุบๆอยู่เห็นไหมเห็นไหม
เข้าตามหลักเขากินอาหารแล้ว
นู่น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 เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
อันนี้ปลาประมาณเท่าไหร่กี่นิ้วได้
อันนี้น่าประมาณสัก4 นิ้ว
กี่ตัวโล
เอาง่ายๆก็ประมาณสัก
ตอนนี้ยังไม่เขายังไม่ซื้อขายใช่ไหม
ประมาณ70 ตัวโล
โอ้โหเหี้ย
10 ตัวโลประมาณ นะโดยประมาณ
70ตัวโล ปล่อยเท่าไหร่ล้านหนึ่งหรือแสน
ปล่อยตั้งแต่ตัว 1,000 ตัว 1,000 ตัวโลอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ยปล่อยไปทั้งหมดเท่าไหร่แสนหนึ่ง หรือล้านหนึ่งกี่ตัวทั้งหมด
70,000 80,000มั้ง
อ่ะ 70,000 80,000ตัวเองเหรอเดี๋ยวมันก็ไป
โอ้ถ้ามันใหญ่มันขายมันไหลมันเยอะนะ เป็น10 ตันกันนะ
โอเค